จากเมล็ดข้าวในนาสู่เศษขนมปังในเมือง ชีวิตในบ้านนาของเราเหมือนเมล็ดข้าวที่หยั่งรากลึกในผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ ทุกเช้าเราได้กินข้าวร้อนๆจากหม้อที่แม่หุงด้วยฟืน กลิ่นหอมของมันผสมกับกลิ่นไอของดินที่เพิ่งถูกฝนฉ่ำ มันไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นความทรงจำที่อบอุ่นและปลอดภัย เป็นรสชาติของความรักที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ แต่ตอนนี้ในเมืองกรุง เราต้องกินข้าวกล่องในออฟฟิศที่เย็นเฉียบ ไม่มีกลิ่นข้าวร้อนๆจากเตาฟืน ไม่มีเสียงกระทะ ไม่มีรอยยิ้มของแม่ ทุกครั้งที่เคี้ยวข้าว ความทรงจำเก่าๆ ก็ผุดขึ้นมาในหัวทำให้เศษขนมปังในปากมันฝืดคอ จนแทบกลืนไม่ลง เราคิดถึงบ้าน คิดถึงความรู้สึกเมื่อฝนตก แล้วได้นั่งมองเม็ดฝนที่สาดลงมาบนหลังคาสังกะสี ฟังเสียงเพลงของธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ เราไม่ต้องกลัวว่ารถจะติด ไม่ต้องกลัวว่าเสื้อผ้าจะเปียก ไม่ต้องกลัวว่าจะมี